สวัสดีเด้อผมแม่พี่น้อง สิมาเบิ่งยายใจสีปลูกยางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ พบกับช่องตาแสม ชาแนล คือเก่า ปลูกยางพี่น้องปลูกยาง ปลูกยางเสนามเลยพี่น้องฝนตก ปลูกยางพันธุ์ดีพันธุ์ดีแล้วก็กบกบกบ อบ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  กบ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 แล้วพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องก่อนพี่น้องมากบ ไปกบยางก่อนเด้อ เห็นบ่พี่น้องอยู่ มันเหลื่อมบ่พี่น้องเนาะสงสัยมันเหลื่อม เหลื่อมหน่อยนึง เอาละมันไปมัด ยาง ไปมัดกบยาง ยังจับพี่น้อง
ไปเอามาผู้เอาไปไกลแท้ ผู้นั้นไปเอามา
มาเฮ็ดหยัง
เอาผู้ต้นหนึ่ง
ต้นนี้แหละมันเปียกมันจืดพอ มันแห้งอยู่พันธุ์ขุดซะอีก ยากยาก ยากจม ขุดพอบ่ให้มัน แห้งมันแห้งเอามัน
เอามาไปเอาตู้มา
เอาไปปลูกคุกนะปลูกปะ
นี่ต้นนี้น่ะ
ห่วย ยังอยู่บ่จ้ะ
ถ้าไม่สองต้นมันเป็นน้ำมัว
โอ้ย ต้นเดียว บอกพวกให้ปลูกต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละ ต้นนั้นก็ยังอยู่
นี่หากระน้ำติดอยู่
พุดเลย
เดี๋ยวติดกระตุกมัน ติดมัน
นี่บอก
เออ
เนี่ยเรื่อง
มันถมหมดแล้วมั้งเมื่อวานนี้มันปลูก
โอ้ย ใส่ มาปลูกยางนะกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ต้นสุดท้ายแล้ว ต้นก็หมดแล้ว ผมซื้อมาใหม่อีกสิบต้น
เออห่วย เจ็บตา
น้อยพี่น้องรักแนวมันก็เลย แนวรักน้อยรักใหญ่ ที่ขี้ตกพี่น้องเอ้ย ลักตัวนี้เราไปใส่พุ่น ลักที่ใหญ่ๆเนี่ย ครับนี่จะไปปลูกกกอะไรพี่น้อง เฮ้ยกกมะพร้าวกก นั่นกกยางเมื่อแล้ว กกมะกะทันครับกกพร้าวพี่น้องเอาใส่ดี พี่น้องเลย จะเอามองไรดีกินน้ำก่อน
ลุงทั้งกระถางนี่เราบอก
บ้า
ทุบตีมกระถาง
งัดออกแล้วก็ทางก็ได้ เอากลมกระทันไปปลูกพี่น้องเอ้ย มะกระทัน กับกกพร้าว คอยเราเอานี่กกกระทัดนี่นะนี่ แจกกอย่างนี่
ต้นใหญ่เด้อ
เอาใช่
นี่นะ
เขาว่าให้หัวนะเขาว่าจะให้ขุดล่อง มาขุดก็เรื่องของเขาดอกเลย ขณะนกขุม พี่น้องนกขุมปุ๊ เชบมัน มันดิ้นอยู่ในสาย คู่มันมีด้วยฮะ
นี่ละนี่ละ ไกลกูดูเถอะ เออฮะละ
กกยัง
กูมากระทั่นก็ได้
ข้าวบ่
เออมะพร้าว
ข้าวบ่เอา ปลูกของข้าวพี่น้อง ขุดหลุมก็ จับโลขามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย
มือก็เปะเนาะ
ปลูกนั่นเด้พี่น้องของข้าวมาเบิ่งเอาเด้อ ปลูกจังใดจังใด นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผัง ลึกนะของมะพร้าวนะ นะยาย เขาให้เห็นลูกมันได้ ต้นมะพร้าวเลย แบบคนเอาก็เอาง่าย ขโมยง่าย อันนี้เราก็ดึงออก แมนบอ
ทุบโลด
ต้องดึงอยู่แล้วยายบ่ดึงบ่ได้ โอ้ผังตัวนี้ลง เดี๋ยวเดี๋ยว เราอีทาอะไร
มันลงอีมันลงอีตื่นโพด
ขุดลงอีกหน่อยหนึ่ง
เออมันตื่นโพด
ขุดลงอีกนิดหนึ่ง ผังตัวนี้ เราพี่น้องเนาะ ปลูกแบบนี้บ่พี่น้องเอาข้าวเนาะ เอาแบบนี้เนาะ
โน่นพ้นชงโพดเอาลงเอ๊ะมันสิถือแดดแห้งโพด
นะ นี่แล้วเนาะ โอเคแล้วนี่ หยาบแม่จะหลับ พี่น้องเอ้ย ของข้าวเขาจงไว้แบบนี้ ว่าแมนบอกพี่น้องเนาะ คือว่า
ใช่อีมันแห้งโพดเลยค่ะ
เอาดอยๆทีละมันโง่ขึ้น
ขุดขี้ดินใช่อีหน่อยๆมันน่ะ ให้ขี้ดินโปกมันมันสิฮ้อนโพด
ฮะ
ให้ขี้ดินโปกมันแน่มะพร้าวมันฮ้อนโพด
ใครว่า
ค่อยนี่
ใครว่าใครว่า ปกเอามันห่อนั่นกัน กระโปก มันบริเกี่ยว
โอ้ย
ตัวนี้นะ หากมันลงไปแล้วเข้าใจบ่ อันนี้อันนั้นจะซื้อ ใช่ บัดนี่ กงกระทันพี่น้อง เอานี่บอก
เออ ยับเข้ามาอีกเด้อกงมากระทัน
ใช้ลักแดดนะนี่ นี่บอก
อืม
บ่เห็นลักษณะ อยู่ใส่ลักษณะก็ได้ มันบริจูดนะอันนี้ก็ได้ เราต้องมาจูดอีก เอาอย่างนี้เราพี่น้องเนาะ
ยับมาอีกค่อยว่าต้นมันใหญ่ได้ตามากระทันนะ ต้นมันสีอันตาอ้อ ต้นมันสีตาอ้อบัดห้ามันน่ะนะ ต้นมันมันสีตาอ้อต้นมากระทันอันนี้ บัดห้ามันใหญ่ บัดห้ามันใหญ่ต้นมันสีตาอ้อมากระทันอันนี้นานค่อยเว้านั่น มันสิเผยลงดิน
แล้วเฮ็ดจั่งใดครับ
ยับมาอีกจักน้อยเออหันล่ะ
ไอ้เป็นหยังบ่เว้า
โอ้ยเว้าอยู่
พูดจริงๆเขาเว้า ยับมาพี่ยับมาพี่เขาว่า
อืม
รับยาแล้วเมื่อยจ้ะ ไม่เสียออกได้บ่เนี่ย
ทับกระตาโลด
ฮะ
ทับกระตาโลด
โอ้ย มันสิออก ซับกระตาซะบ่
เออ
นึกว่าเอามดกระตาโลดว่ะ
ผวน
หากมันเช่นนี้บ่
แต่บอกเอานี่ถุงมือนี่
มีบ่มีดนะ
บ่มีแล้วอยู่นี่ มีแล้วอยู่เถงเอาถุงมือดิ
บ่ถือมีดมาปลูกใหม่ก็ได้ จับกระตาเดี๋ยวเอาดึง พอดีบ่ นี่เนาะ ต่ำกว่านี้บ่
หันละหันละเอาเลย
หึ
ฮิปปุ
นี่ละ บริยกก็ดิ ปลูกมากระทันพี่น้องเอ้ย ต้นมากระทันใหญ่
ปลูกพุทรา พุทราอะไรพุทรานมสด
ทับหญ้าก่อน ลบไปพุ่นก็จะเอาเงยขึ้นดิ เอาไม้มา ซักก็จะมาเงยขึ้นไว้ นะ ไป เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง เก็บคู่ไป เอาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องซับหญ้าอีกก่อน บริถือเครื่องมาใช่ละ เครื่องมาตัด เรียบร้อยพี่น้องปลูกยางก็เรียบร้อย ปลูกกกใหม่ก็สองต้น
ต้นมะแข้งแก้วแก้วแก้ว
มะพร้าว ก็มาแข่งกันบ่ ผังไว้พี่น้องจักสิติดบ่ติด ผังมันแรงว่านเนี่ยมื้อนี้เหี่ยวได้พี่น้อง ติดอยู่นะมาเบิ่งทานเนาะ ฝนตกห้ำอยู่ ติดบ่ยากดอกมะแข้ง นี่แหละพี่น้องยางก็ได้ ปลูกแล้ววันนี้ก็จะทำการมัด อันนั้นมันใส่ต้น มัดต้นมันใส่ลักแนวไว้ ไม่ล่มพัดพี่น้องเอ้ย หันเด้ลืมปลูกหญ้าพี่น้อง ปลูกใช้หญ้านะ ปลูกไว้จักหน่อย บ่ปลูกหลายก็ดีเอารถใช้รถมาปลูกอยู่พุ่น อยู่สวนพุ่น
โอ้ย
นี่ปลูกมองน้ำไหลนี่ เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ น้ำมันไหล เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์
อยู่หันมีจักต้นยังบ่เลย
กดติดตาม กับส่องตาเสียม ชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่างนี้ก็คือสวัสดีครับ
ท่านได้ละ